สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ ชวนคุยขบคิดบันเทิงในมุมต่างนะคะ คุณผู้ชมอยู่กับรายการข่าวศิลปะบันเทิงค่ะ วันนี้พบกับดิฉันอภิยาฉายจันทิพย์ค่ะ
ค่ะดิฉันกนิษฐาดีมีนะคะ พบกันเวลาเดิมแบบนี้ค่ะ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ค่ะข่าวแรกวันนี้นะคะ พาไปเกาะขอบเวทีแฟชั่นค่ะ เป็นผลงานของนักศึกษารุ่นใหม่ไฟแรงเลยนะคะ ที่กว่าจะมาถึงเส้นชัยได้ค่ะ พวกเขาก็ต้องงัดความคิดสร้างสรรค์ออกมาสู้กันนะคะ โดยเฉพาะโจทย์ยากค่ะ ที่ต้องนำเรื่องของผ้าไทยนั้นมาผสมผสานในแนวคิดด้วย จะทำยังไงให้ใส่ง่ายนะคะ แล้วก็ดูทันสมัยลองไปชมผลงานพวกเขาค่ะ ก็ดูสวยทันสมัยขึ้นนะคะ เพราะว่าใช้ขนนกมาประดับเพื่อสะท้อนแนวคิดของชาวซูเมเรียนกับความเชื่อการกำเนิดของอีฟกับอาดัมนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ที่ก็บอกว่าเกิดมาในสภาพเปลือยเปล่านะคะ ต้องหาใบไม้ดอกไม้หรือว่าสิ่งรอบตัวเนี่ยมาปกปิดร่างกาย ดูผิวเผินอาจไม่รู้เลยนะคะ ว่านักออกแบบนำภูมิปัญญาไทยของไหมมัดหมี่ค่ะ จากมหาสารคามมาทอลายขึ้นใหม่อย่างที่คุณกลิษฐาเห็นจะมีลายเสือดูทันสมัยขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็เป็นการผสมผสานวัสดุแปลกใหม่กับผ้าไหมค่ะทำให้ผลงานของคุณพานุพงษ์อินทมนนะคะ
ค่ะ
ชนะใจกรรมการได้ไปถึงสองรางวัลเลยค่ะคนเดียวได้ทั้งรางวัลที่สามแล้วก็รางวัล
โอ้โฮ
Craftsmanship ด้วยนะคะ เราลองไปดูผลงานชนะเลิศกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นชุดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการละเล่นยอดนิยมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของเด็กไทย แต่ดิฉันยังไม่บอกนะว่าคืออะไร เดี๋ยวไปฟังจากปากคนออกแบบนะคะ
ค่ะ
ที่ใช้สีดำในการออกแบบเกือบทั้งคอลเลกชันก็เพราะอยากดึงความก๋ากั่นซุกซนค่ะ
อืม
ของวัยเด็กนะคะของหญิงสาวออกมา หลายคนก็บอกว่าไม่เห็นมีผ้าไทยในงานออกแบบเลยทำไมได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ คณะกรรมการอธิบายค่ะว่าไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าไทยเท่านั้นนะคะ
อืมค่ะ
ใช้ผ้าได้ทุกประเภทเลย แต่ต้องผลิตในประเทศไทยค่ะ ดังนั้นรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็เลยขายแนวคิดแล้วก็งานดีไซน์ล้วนๆ ไปฟังจากเจ้าของผลงานค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วก็หนึ่งในคณะกรรมการด้วยว่าเขาคิดเห็นยังไงค่ะ
ก็คือนี่อันนี้คือยางรัดผมนะครับผมเอาตัวต่อมาล็อกล็อกมาใช้เทคนิคเดียวกับการร้อยยางของของการเล่นเด็กไทยอะครับก็คือร้อยเป็นข้อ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 แล้วก็ร้อยทีละเส้นทีละเส้นแล้วก็แล้วก็มาข้อต่อมาล็อกล็อกล็อกอีกทีอะครับแล้วก็เนี่ยผนวกกับแบบความเป็น pleat ที่แบบผมได้ inspiration มาจากแบบการการเล่นของเด็กนักเรียนไทยผู้หญิงที่แบบเล่นก็แบบกระโปรงเล่นไทยจะเป็น pleat ใช่ไหมครับก็เลยอย่างนี้เรา look ทั้งหมดก็เลยแบบรวมๆหน่อยเป็น masculine หน่อยแบบสร้างแจ็คเก็ตหนังแกะขึ้นมาแล้วมันได้แบบดูแบบดูห้าวๆแล้วแบบดูมากขึ้นหมุนได้ครับ
ลองหมุนหมุนได้ไหมคะอ่า แล้วผ้าที่ใช้เป็นผ้าอะไรบ้างคะ
ผ้าอันนี้มีมีทั้ง silk มีทั้ง organdy ครับเอาเพื่อใช้ organdy เพราะว่าเหมือนให้มันมีความเกิดเป็น feminine มากขึ้น
พอน้องอันดับหนึ่งเนี่ย จริงๆแล้วตัวคอนเซปต์ของเขาเนี่ยพวกเราชอบก็คือเขาใช้การกระโดดหนังหนังหนังยางก็คือหนังสติ๊กก็คือเป็นการเล่นของของคนไทยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผ้าที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นผ้าซึ่งเป็นเป็นผ้าเป็นผ้าที่ซื้อไม่ได้เป็นผ้าที่ทอขึ้นมาใหม่นะครับแต่ว่าเราให้คะแนนถึงเราให้คะแนนถึงความอุตสาหะนะครับในการที่เขาใช้หนังสติ๊กเอามาทอขึ้นมาก็คือตัวหนังสติ๊กเนี่ยเอามาทอขึ้นมา ก็คือที่เห็นเนี่ยก็คือตัวตัวหนังยางนะครับแล้วก็เอามาทอขึ้นมาเหมือนกับที่เราหรือเหมือนกับที่เราเล่นหนังหนังสติ๊กนะฮะแล้วมันเป็นหนังยางสีดำอยู่แล้วนะครับแล้วว่าในในคอนเซ็ปต์เขาเนี่ยก็คือว่าเวลาเราเล่นหนังหนังยางเนี่ยมันก็จะมีอีเข่าอีเอวอีอันอันตรงนั้นน่ะตรงในคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนแต่ว่ามันยังไม่เห็นภูมิปัญญาของคนไทยก็คือมันมันยังไม่ออกมาในรูปแบบของเสื้อผ้าที่ชัดเจนมันยังไม่ออกมาในรูปแบบของแรงบันดาลใจของการใช้ผ้าที่ชัดเจน
ถามน้องณัฐเดชนะคะ บอกว่ากระโปรงตัวนั้นนี่ร้อยยากไหม
ค่ะ
น้องบอกว่าตัวเดียวก็ร้อยยางกันอยู่ ห้า วันเลยนะคะ
โอ้โห ค่ะ
กรรมการก็เลยบอกว่าได้คะแนนในเรื่องของความพยายามไปด้วยนะคะ
พยายามนะคะ
แต่ว่าน้องคนนี้ค่ะเคยฝึกงานนะคะ เรื่องของเสื้อผ้าที่ลอนดอนมาก่อน เพราะฉะนั้นค่ะเสื้อผ้าของเขาก็เลยดูร่วมสมัยอย่างที่เห็นนะคะ แต่อยากจะชวนคุณผู้ชมค่ะ ไปรู้จักกับอีกหนึ่งนักออกแบบรุ่นใหม่นะคะเขาผ่านเข้ารอบ
ค่ะ
สิบสอง คนสุดท้าย แต่พลาดหวังไปค่ะ แต่ถึงแม้จะไม่ได้รางวัลกลับไป แต่ว่าผลงานของเขาโดดเด่นมากนะคะสำหรับเวทีนี้ค่ะ น้องคนนี้นะคะนำเรื่องราวของ ศิลปะตะวันตกค่ะมาผสมผสานกับในเรื่องของความเป็นไทยโบราณด้วยนะคะ
อืม
ออกมาได้ลงตัวเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ค่ะ
ดูยังไงก็เป็นชุดนักรบไทยในอดีตนะคะคุณผู้ชม ซึ่งออกแบบโดยคุณกฤษดาแสนสุขค่ะ ผู้ที่หลงไหลในรูปทรงเลขาคณิตด้วยนะคะ ก็ทำให้เห็นว่าในงานของเขาใช้ชื่อคอลเลกชันว่ากฎการสะท้อนผ่านสังคมและวัฒนธรรมค่ะ กว่าจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างนะคะ ต้องตะเวนหาผ้าไหมจากหลายจังหวัดเลยค่ะ มาตัดเย็บให้เหมาะกับชิ้นงานค่ะ ลองไปฟังเสียงเขาค่ะ
อย่างเช่นที่จะเห็นก็จะเป็นหมวกหมวกทรงประพาสที่ใช้ในเรือพระราชพิธีแต่ข้างหน้าเนี่ยเป็นปีกหมวกแก๊ปที่ฝรั่งใส่เงี้ยใช่ไหมครับก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็น item ที่ใหม่อะไรเงี้ยมันมันเราอาจจะสร้างกระแสทำหมวกชิ้นนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยเป็นหมวกแบบเออที่แบบฝรั่งเห็นแล้วเออมาเมืองไทยแล้วต้องต้องเห็นต้องซื้ออะไรเงี้ยครับ ก็คือมันเป็นวัฒนธรรมร่วมอะไรเงี้ยครับ
จากเวทีนี้นะคะก็ทำให้เราได้เห็นค่ะทั้งเรื่องของการนำแรงบันดาลใจจากงานพืชไร่นะคะมาใส่ไว้ด้วยนะคะ อย่างคอลเลกชันสีน้ำตาลเมื่อสักครู่นะคะ หรือแม้แต่ค่ะการเลือกผ้ามาจักสานให้เป็นตารางนะคะ
ค่ะ
อย่างชุดนี้ค่ะชวนให้นึกถึง บรรจุภัณฑ์ข้าวเหนียวไหมคะ
อืมค่ะกระติบ
คล้ายกระติบนะโอ้ไอเดียดีนะคะ ก็ล้วนแต่หยิบกลิ่นอายของเรื่องพื้นบ้านแล้วก็ภูมิปัญญาวัฒนธรรมมาใช้ด้วยค่ะ จากเส้นใยสู่ภูมิปัญญาจากภูมิปัญญาสู่อาภรณ์จัดขึ้นปีที่สามแล้วนะคะ ไม่เพียงตั้งใจเปิดเวทีคัดสรรนักออกแบบรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพแล้วก็สร้างสรรค์ชิ้นงานได้เกินวัยค่ะ แต่อยากใช้เวทีนี้เพื่อสร้างความเข้าใจด้วยนะคะว่าการสวมใส่เสื้อผ้าเอกลักษณ์ของไทยโดยเฉพาะผ้าไหมไทยก็ไม่ได้ล้าสมัยนะคะ หรือว่าสวมใส่ได้แค่ข้าราชการเท่านั้น ไม่ได้รีดยากหรือว่าใส่แล้วร้อนอบอ้าวค่ะ แต่ว่าสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยงานออกแบบนี่แหละค่ะ
ค่ะ
จริงๆมันอยู่ที่ผู้บริโภคเหมือนกันนะครับ คือผู้บริโภคที่จะใช้ผ้าไหมไทยหรือผ้าที่ดูเป็นเอกลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยในหมู่ของวัยรุ่นเนี่ยยังมีน้อยมาก ผมเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะมีสักสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ส่วนมากจะอยู่ในหมู่ข้าราชการหรือผู้ใหญ่หรือคนที่มีอายุมากใช่ไหมครับ เพราะว่าหนึ่งมันดูแลรักษายากสองหน้าตาของเนื้อผ้าหรือสีสันมันดูไม่เทรนด์ไม่ trendy อะไรอย่างเงี้ยครับ ฉะนั้นจริงๆอ่ะอันนี้เป็นหนึ่งข้อที่ผมรู้สึกว่าผู้บริโภคควรจะต้อง ทำความเข้าใจและรู้สึกกับมันว่าจริงๆมันมีคุณค่าที่ดีพอหรือว่ามันสามารถที่มาทำให้รูปแบบสวยงามได้
ผ้าไทยตอนนี้มันไม่เชยแล้วคือมันจริงๆแล้วมันคือเหมือนเรามี industry เราสามารถทำให้มัน ออกไปตลาดโลกได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีใหม่ๆมันก็สร้างสร้างให้ผ้าไทยมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายขึ้น ก็ตัดเย็บไม่ได้ไม่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดไว้อะไรนะครับ
ไม่ใช่แค่บ้านเรานะคะ ที่กำลังใส่ใจกับเรื่องของผ้าพื้นบ้านแบบนี้ แต่หลายประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เขาก็ยังคงอนุรักษ์กันมานานแล้ว บางครั้งใส่กันในชีวิตประจำวันเลยก็มีนะคะ จะพาไปดูรายการหนึ่งค่ะ ซึ่งทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ภาษาสำเนียงนั้นเป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ
ค่ะ
สบายดี ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ
สบายดีเมืองลาว นี่เป็นช่องรายการเล่าข่าวสบายดีเมืองลาวค่ะ จะมีสาวๆนะคะสี่พิธีกรนะคุณกฤษฐาคุณผู้ชมคะสวมใส่ชุดผ้าสิ้นจนเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ
ค่ะ
ดูน่ารักสมวัย เปิดมารู้ทันทีเลยค่ะ ได้เห็นชุดได้ฟังสำเนียง นี่คือทีวีของลาวนะคะ เห็นแล้วนี่รายการเราจะลองใส่ชุดไทยกันดูสักวันดีไหมคะเนี่ย
ก็เอามาประยุกต์ก็ได้แบบนิดๆหน่อยๆก็ได้ใช่ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ หรือว่าจะแม้แต่ในอีกหลาย ๆ ประเทศนะคะ อินโดนีเซียและมาเลเซียก็ยังสวมชุดที่ตัดเย็บมาจากผ้าบาติกนะคะ ส่วนใหญ่ก็มีลวดลายสีสันสดใสค่ะ และที่สำคัญลวดลายยังบอกได้ด้วยนะคะ ว่ามาจากท้องถิ่นไหน
ค่ะ
ก็คือสะท้อนในเรื่องของเอกลักษณ์ แล้วก็แหล่งผลิตนั่นเองค่ะ ส่วนลายที่เห็นกันบ่อย ๆ นะคะ ลายยอดนิยมก็คือลายดอกไม้ค่ะ นอกนอกจากนี้ก็ยังมีสีสันอย่างที่บอกไปเน้นสีสันสดใสด้วยนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ตามจินตนาการของคนที่ทำลวดลายนั่นเองค่ะ
ค่ะ
อย่างงานแฟชั่นโชว์นะคะที่พาไปชมเมื่อตอนต้นก็จะเห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะคุณกฤษฐา
อืม ค่ะ
สามปีแล้วนะคะที่ประกวดกันมานะคะสิ่งหนึ่งคือตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นดีไซเนอร์ผู้ชายที่ออกแบบเสื้อผ้าให้กับผู้หญิงแต่สำหรับปีนี้ค่ะเราได้เห็นดีไซเนอร์ผู้ชายที่ออกแบบเสื้อผ้าให้กับผู้ชาย
อื มค่ะ ผู้ชายเอง
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นผ้าไทยผ้าไหมนะคะที่ผู้ชายก็นำมาสวมใส่ได้ทันสมัยด้วยอย่างกางเกงบางครั้งก็เป็นทรงกระบอกหรือว่าขาเดฟก็ยังมีคือทำให้ร่วมสมัยมากขึ้นนะคะ
ใส่ได้เหมือน อ๋อ ค่ะจริงๆดิฉันเองอะตอนแรกก็เคยมองเหมือนกันว่าผ้าไทยเนี่ยเอามาใส่อาจจะเหมาะกับแบบผู้ใหญ่เท่านั้นหรือเปล่าแต่พอดูจากเวทีนี้มีแต่วัยรุ่นใส่ทั้งนั้นเลยก็สวยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะก็น่าใส่ค่ะ
ค่ะทีนี้ไปต่อกันที่เรื่องของเสียงดนตรีกันบ้างนะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องเสน่ห์จากเครื่องดนตรีไม้ไผ่จากอินโดนีเซียค่ะดิฉันกำลังพูดถึงอังกะลุงนั่นเองค่ะก็ครั้งนี้นะคะคณะอังกะลุงชื่อดังจากดินแดนบ้านเกิดค่ะก็นำอังกะลุงกว่า สี่สิบ ชิ้นนะคะมาแสดงในครั้งนี้ให้คนไทยได้ชมกันค่ะใช้เพลงร่วมสมัยอีกด้วยเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ค่ะ
สนุกสนานมากขึ้นนะคะเมื่อเพลงลอยกระทงที่คุ้นหูนำมาบรรเลงใหม่ด้วยลีลาครื้นเครงของคณะอังกะลุงชื่อดังจากอินโดนีเซียค่ะคณะนี้ชื่อว่าซาอุงอุจโจนะคะนอกจากจะไพเราะด้วยเสียงเครื่องดนตรีจากไม้ไผ่แล้วก็ยังผสมผสานเครื่องดนตรีตะวันตกทั้งเบสแล้วก็กลองด้วยค่ะ บรรเลงประกอบจังหวะร่วมกับอังกะลุงกว่า สี่สิบ ชิ้นได้อย่างไพเราะทีเดียวสร้างบรรยากาศแห่งเสียงเพลงจากแดนอีเหนาดังไปทั่วทั้งสยามสมาคมเลยค่ะ นางเอกของค่ำคืนแห่งบทเพลงอังกะลุงอินโดนีเซียนี้ก็ต้องยกเวทีให้กับสมาคมสตรีอินโดนีเซียนะคะที่มาร่วมกันบรรเลงอังกะลุงออเคสตราให้คนไทยเนี่ยได้ฟังกันแบบเต็มวงเป็นครั้งแรกค่ะ แม้จะแสดงเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะคุณอภิยาแต่ว่านักดนตรีหญิงทั้ง
ค่ะ
สามสิบ คนเนี่ยต้องฝึกซ้อมกันอย่างหนักมา สาม เดือนเลยค่ะเพื่อให้ผู้ชมชาวไทยเนี่ยประทับใจมากที่สุดนะคะโดยเฉพาะกับสองบทเพลงไทยมีลอยกระทงแล้วก็ยามเย็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ตั้งใจนำมาสร้างความสุขให้กับผู้ฟังชาวไทยโดยเฉพาะค่ะ
Angklung is a traditional music instrument and it's small and then easy to carry, like portable.
มักดาจาวารินะคะก็บอกว่าเธอและเพื่อนๆเนี่ยฝึกเล่นอังกะลุงกันมาเกือบสองปีแล้วค่ะโดยได้นักดนตรีจากคณะซาอุงอุจโจฝึกสอนให้ซึ่งการเดินทางมาแสดงครั้งนี้นะคะก็ต้องฝึกซ้อมกันประมาณสามวันต่อสัปดาห์ช่วงเย็นหลังจากที่สมาชิกเลิกจากงานประจำก็จะมารวมตัวกันซ้อมดนตรีที่สมาคมค่ะ แรกเริ่มเนี่ยก็เพียงอยากให้สมาชิกมีกิจกรรมทำร่วมกันแต่ว่าพอทั้งวงเนี่ยสามารถบรรเลงได้หลายเพลงและพวกเธอก็สนุกไปกับการเล่นอังกะลุงด้วยนะคะก็เลยได้เดินสายไปแสดงในหลายประเทศในเอเชียค่ะกลายเป็นหนึ่งในตัวแทนถ่ายทอดวัฒนธรรมของประเทศไปเลยค่ะ คนไทยก็รู้จักกับเครื่องดนตรีอังกะลุงกันมานานกว่าร้อยปีแล้วนะคะ เพราะว่าอังกะลุงเนี่ยเข้ามาในกรุงสยามตั้งแต่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด โดยจางวางสอนศิลปะบรรเลง หรือว่าหลวงประดิษฐ์ไพเราะนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นข้าราชบริพารตามเสด็จสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าภานุพันธ์วงศ์วรเดชไปเยือนเกาะชวาครั้งนั้นนะคะ และก็พบเครื่องดนตรีไม้ไผ่พื้นเมืองของชวาค่ะ ก็เลยนำเครื่องดนตรีนี้เนี่ยกลับมาเผยแพร่ในสยามรวมทั้งยังได้ประพันธ์เพลงใหม่เพิ่มเติมเพื่อใช้บรรเลงเป็นการเฉพาะสำหรับอังกะลุงในสยามด้วยค่ะ ที่บ้านเรานะคะก็มีการบรรจุอังกะลุงไว้ในหลักสูตรการเรียนดนตรีของชั้นมัธยมศึกษาในบางโรงเรียน หรือว่าจัดตั้งเป็นชมรมด้วยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็เห็นว่าจะยังคงบรรเลงเพลงแบบดั้งเดิมนะคะ ก็คือการบรรเลงด้วยการนั่งเขย่าอังกะลุงกันอยู่ แต่ว่าในอินโดนีเซียค่ะก็ประยุกต์นำมาบรรเลงร่วมกับเครื่องดนตรีสากลด้วย เล่นบทเพลงร่วมสมัยมากมายเลยค่ะ เพิ่มสีสันให้กับการแสดงนะคะ เพราะว่าอังกะลุงเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในเครื่องดนตรีที่ชาวอินโดนีเซียภาคภูมิใจ แล้วก็ใช้เผยแพร่วัฒนธรรมของชาติมานานแล้วค่ะ
ค่ะ
In Indonesia have the special bamboo. Bamboo can make the music. With with bamboo,
ตาตะเฮน ไดยานาผู้ฝึกสอนอังกะลุงของคณะซาอุงอุจโจเนี่ยก็บอกว่าพื้นฐานดั้งเดิมการบรรเลงอังกะลุงในไทยกับ
we can make the music, I think. Because now angklung or gambang
อินโดนีเซียก็คล้ายกันนะคะ
country.
อาจจะแตกต่างกันตรงที่วัสดุไม้ไผ่ที่นำมาทำเป็นเครื่องดนตรี เพราะว่าในไทยเนี่ยนิยมใช้ไม้ไผ่ลายมาทำอังกะลุงค่ะ แต่ว่าที่อินโดนีเซียเนี่ยเขานิยมใช้ไผ่ดำเนื่องจากหาได้ง่ายกว่านะคะ ให้เสียงดนตรีที่หนักแน่นแล้วก็ไพเราะด้วยค่ะ คณะอังกะลุงซาอุงอุจโจแห่งเมืองบันดุงเกาะชวานะคะ เป็นสถาบันการศึกษาเกี่ยวกับอังกะลุงที่มีชื่อเสียงในอินโดนีเซียค่ะ โดยเริ่มสอนอังกะลุงเพื่อชุมชนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ปัจจุบันเนี่ยมีงานแสดงระดับนานาชาติ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากรัฐบาลอินโดนีเซียและองค์กรวัฒนธรรมการท่องเที่ยวด้วยนอกจากจะเดินสายแสดงอังกะลุงในหลายประเทศนะคะ ก็ยังเดินทางไปทั่วอินโดนีเซียค่ะ เพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านอังกะลุงให้กับคนทั่วไป โดยเฉพาะเยาวชนนะคะ ก็ให้หันมาสนใจดนตรีพื้นถิ่นของตัวเองหวังให้เป็นอีกแรงค่ะ
ค่ะ
ช่วยเผยแพร่กันในอนาคตด้วยนะคะ ผู้ฝึกสอนอังกะลุงก็ยังบอกนะคะว่าตั้งแต่ประยุกต์เอาอังกะลุงเนี่ยมาเล่นเพลงร่วมสมัยและทำให้ดูทันสมัยมากขึ้น
ค่ะ
ก็เริ่มมีเยาวชนรุ่นใหม่ค่ะของอินโดนีเซียเนี่ยหันมาฝึกเล่นอังกะลุงกันมากขึ้นนะคะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้คาดหวังหรอกค่ะว่าจะให้หันมาเป็นนักดนตรีมืออาชีพหรืออะไร
ค่ะ
แต่ว่าการที่ทำให้คนอินโดนีเซียเนี่ยส่วนมากเล่นอังกะลุงได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะช่วงหน้านะคะมาชวนคุยกันต่อค่ะไปที่เรื่องราวของดารากันบ้างนะคะว่ากว่าที่ดาราสักคนหนึ่งจะรับเป็นพรีเซนเตอร์นะคะโฆษณาหรือว่าสินค้าอะไรสักอย่างพวกเขาต้องคิดหนักแค่ไหนนะคะรวมไปถึงข้อตกลงต่างๆที่ต้องพูดคุยกันให้ดีไม่งั้นก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาได้คุณกันดาแย้มบุญเรืองรอชวนคุยค่ะ
ค่ะ
เป็นคนดังนะคะไม่ว่าจะหยิบจับรับงานหรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์อะไรก็ดูจะเป็นเรื่องของรายได้ไปซะหมดนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีกรณีที่เกิดขึ้นกับดาราดังอย่างคุณณเดชน์คุกิมิยะนะคะกับสินค้าค่ะก็เลยทำให้เป็นกรณีศึกษาเหมือนกันถึงแม้ว่าจะจบกันลงไปด้วยดีแล้วนะคะมีเรื่องที่น่าสนใจน่าคุยกันต่อใช่ไหมคุณกันดาสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณกริษฐาค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
คือเกิดเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเหมือนกันนะคะ กับเรื่องของคุณณเดชน์คุกิมิยะนี่แหละเนาะที่ว่าไปถ่ายแบบให้นิตยสารเล่มหนึ่งนะคะ
อืมค่ะ
ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยก็ปฏิเสธไม่ให้ถือแชมพูยาสระผมยี่ห้อหนึ่งที่คุณณเดชน์นี่แหละก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าเรื่องนี้จะเห็นว่าจบลงรวดเร็วมาก เพราะว่ามีตัวกลางนะคะ
ค่ะ
อย่างคุณเอสุภชัย
อ๋อค่ะ
อืม
ผู้จัดการดาราคนดังนี่แหละค่ะมาช่วยไกล่เกลี่ยให้แต่ที่หลายคนอาจจะมองว่าแหมแค่ถืออะถืออย่าง
ค่ะ
อืม
เดียวมันจะเป็นปัญหาอะไรมากเหรอทำไมถึงจะถือไม่ได้แต่อย่างที่บอกว่าคนในวงการบันเทิงดาราหรือว่านักแสดงนะ
ยังไง เออ ค่ะ
จริง ๆแล้วเนี่ยการจะทำอะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องของธุรกิจ
อืม ค่ะ
นะคะรวมไปถึงคุณดังอย่างณเดชน์อะใช่ไหมคะดังอย่างณเดชน์แบบนี้ถ้าเกิดจะขยับอะไรนิดนึงมันก็เป็น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของเงินเงินทองทองแล้วล่ะค่ะ
ครั้งที่สอง กองทัพญี่ปุ่นเดินทางเข้ามาประเทศ
เกิดเป็นเรื่องใหญ่นะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะคุณณเดชน์เนี่ยก็ยิ่งได้รับความสนใจมากนะคะ เมื่อณเดชน์นั้นมารับบทโกโบริยังไม่ทันได้ออกฉายเลยนะคุณอภิยาคุณกริษฐานะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ ก็มีข่าวอยู่ในกระแสเนี่ยเป็นระยะระยะเลย เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นแค่ดาราที่อยู่ในความนิยมเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเป็นนักแสดงที่คนเนี่ยเขาเรียกว่ามีต้นทุนสูงมาก
ค่ะ อืม
นะคะ รายรับในการแสดงแต่ละเรื่องเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าเจ็ดหลักเลยนะ
โอ้ค่ะ
อ่าแล้วก็ยังไม่นับรวมถึงโฆษณานะคะแล้วก็รายได้จากการโชว์ตัวด้วยนะคะ
ค่ะ
มีครั้งหนึ่งแมงโก้ทีวีเนี่ยก็เคยสำรวจรายได้ของดาราไทยเมื่อปีที่แล้วค่ะ คุณรู้ไหมฝ่ายชายเนี่ยคุณณเดชน์นะ
อืม
มีรายได้ทั้งหมดนะคะเจ็ดสิบล้านบาท
โอ้โหค่ะ
นะ เบาๆ
เบาๆใช่
อ่า
ส่วนฝ่ายหญิงค่ะ ไม่ใช่ใครเหมือนกันนี่คนนี้เลยซุปตาอ้ำพัชราภานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำสถิติสูงมาหลายปีเหมือนกันค่ะ ค่าตัวเล่นละครตอนหนึ่งนะคะ ก็ตอนละ หนึ่งแส นห้าหมื่น บาท
อืม
ซึ่งละครหนึ่งเรื่องเนี่ยก็มีไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ตอนนะคุณคุณคูณเข้าไปกันสิ
ค่ะ
แล้วออกอีเวนต์นะคะก็เท่าๆกับละครเหมือนกันส่วนโฆษณาเนี่ยรายได้นะคะก็เบาๆ
ค่ะ
เบา
รวมๆประมาณสิบ ล้านบาทเองแค่นี้
เท่านั้นเองค่ะ
ๆค่ะ
เองซึ่งทั้ง
แหมก็ ยอดนิยมนะมีคนตามอินส่ตาแกรมเธอเนี่ยเป็นดาราหญิงที่เป็นอันดับหนึ่งอ๋อ่
ใช อันดับหนึ่งใช ทีนี้ทั้งสองคนนะคะก็อยู่ในความดูแลของคุณเอสุภาชัยนี่แหละค่ะซึ่งไม่ใช่ว่าสินค้าอะไรจะมาติดต่อก็จะรับได้ทั้งหมดนะเพราะว่านอกจากจะเรื่องของราคาแล้วเนี่ยที่ต้องดูเรื่องของความเหมาะสมกับสินค้าด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะว่าจะช่วยให้ดูดีน่าเชื่อถือได้หรือเปล่านะคะทุกอย่างเนี่ยก็ต้องมีการตกลงกันว่าอะไรเป็นยังไงได้แค่ไหนภายในระยะเวลาเท่าไหร่ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดพ้นจากนั้นนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ต้องคิดเงินเพิ่มนะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
อ่า
จะมาทำกันง่ายๆไม่ได้ราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความดังแหละอย่างหนึ่งละ
ค่ะ
ค่ะ
ยิ่งดังมากราคาก็ยิ่งแพงใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าการเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะว่าจะต้องมีเงื่อนไข
มีอะไรอีกคะ
อืม
นะคะนักแสดงคนหนึ่งเนี่ยก็จะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอย่างการเป็นพรีเซนเตอร์แชมพูสระผม
ค่ะ
พรีเซนเตอร์เนี่ยตัดผมสั้นไม่ได้นะตัดผมสั้นไม่ได้ทำสีผมไม่ได้แล้วก็คุณจะมาอยากทำผมแฟชั่นทรงอย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะในระยะเวลาของการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับยี่ห้อนั้นๆน่ะนะคะแล้วก็จะไปสับไปรับงานในลายของผลิตภัณฑ์คล้ายๆกันหรือว่าในแนวเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้เหมือน
อ่าค่ะ อืม
ไม่ได้
กัน
ค่ะ
ใช่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดนะคะแล้วก็แต่ว่าพรีเซนเตอร์เหล่านี้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งหลายเนี่ยนะคะก็รายได้เนี่ยก็จะสูงนิดนึงเพราะว่าเหมือนกับเป็นการเขาเรียกว่าชดเชย
ค่ะ
รายได้ที่เสียไปหรือว่าโอกาสที่จะเสียไปจากการที่จะรับผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออื่นๆ
อ๋อค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้ารับเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเครื่องดื่มนะคะให้กับยี่ห้อหนึ่งหรือว่าประเภทหนึ่งเนี่ยก็ห้ามที่จะไปรับเครื่องดื่มหรือว่าเกี่ยวกับชนิดอื่นๆนะอย่างคุณเนี่ยโฆษณาให้ชาเขียวคุณก็ยัง
ค่ะ
อ่า
รับกาแฟไม่ได้นะ
ค่ะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยก็คือในประเภทเดียวกัน
พอภาพลักษณ์ซ้ำซ้อนแล้วผู้ชมมีผลต่อผู้ชมไงที่
ใช่
อืม
เขาอาจจะเข้าใจผิดใช่ไห่มคุณกันดา
ใช ซึ่งนักแสดงหนุ่มเนี่ยก็ถือว่าก็ก็เป็นเรื่องที่พรีเซนเตอร์เองก็ต้องก็ต้องทำความเข้าใจแล้วเขาก็เข้าใจแล้วก็ยอมรับกับตรงนั้นกันนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
มีนักแสดงหนุ่มอีกคนนึงอยากจะแนะนำมากก็คือคนนี้ก็ทำรายได้นะคะเป็นอันดับสองรองจากคุณณเดชน์เหมือนกันเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
เหรอคะใครคะ
คุณเคนธีรเดช
อ๋
อ่าพี่
นั่นเอง
อ
เคน
อ่าแต่ว่าไปดูกันไหมว่าว่าคุณเคนเนี่ยเวลารับงานแต่ละครั้งเนี่ยมีวิธีการเลือกงานรับงานยังไงค่ะ
คุณพ่อยังหนุ่ม ค่ะ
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 ก็เราก็ดูอันที่มันที่ที่เรารู้สึกว่ามันมันไม่ขัดเขินกับกับตัวเราด้วยครับ คือมันก็ไม่ใช่ว่ามีงานอะไรมาเราเราเรารับได้หมด บางอย่างก็มีที่เราก็ไม่ได้รับก็มี เราก็ดูว่าเออเราทำแล้วเรารู้สึกสบายใจนะคือทุกงานนะครับมันก็ต้องมีการเหมือนการติดต่อกันมา มันก็ไม่ใช่ติดต่อวันเดียวจบ ก็ต้องมีการคุย concept ไปแล้วอ๋อทางเขามีมุมมองไงหรือเรามีมุมมองอะไรอะไรเงี้ยครับ
นี่ส่วนหนุ่มเซอร์คนนี้ค่ะคุณเป้อารักษ์อมรสุภสิรินะคะแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เห็นผลงานละครเท่าไหร่ระยะหลังนะคะแต่ว่ายังฮอตนะไม่น้อยหน้าเหมือนกันกับงาน
ค่ะ อืม
ค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์ติดอันดับสี่ค่ะของคนบันเทิงที่มีรายได้รวมสูงถึง
อ๋อ
ยี่สิบห้า ล้านบาท
ค่ะ
คือคุณเป้นี่งานโฆษณาแค่ต้นปีนี่ก็เห็นบ่อยอยู่นะคะ
ใช่งานโฆษณาเยอะมากค่ะซึ่งกว่าจะเลือกเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาแต่ละชิ้นเนี่ยคุณเป้อารักษ์บอกนะคะว่าก็ต้องคิดเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าต้องมาดูในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันด้วย
เห็นหลายตัวเหมือนกัน
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการนำเอาสินค้ามาใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อบังคับอะไรเท่าไหร่
อ่า ค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าเหมือนกับเราเองเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าสามารถใช้ได้ก็ใช้เพราะว่าบางคนเนี่ยก็จะใช้เฉพาะเวลาออกสื่อหรือว่าทำให้เห่มือนใช้ตอนออกสื่อ
อืมค่ะ อ่าใช เหมือนต้องพกเอาไว้
อ่าเท่านั้นเองแต่อย่างคุณเป้เนี่ยบอกว่าสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยที่วางใจให้เขาเป็นแบบให้แล้วนะคะซึ่งถ้าสามารถที่จะใช้ได้ก็ควรที่จะทำนะคะเพราะว่าก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับสินค้าด้วย
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ยังบอกด้วยว่าการที่จะเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกนะคะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยก็มีสัญญาเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ตั้งตกลงกันเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกแล้วล่ะทีนี้การให้เป็นพรีเซนเตอร์ให้เนี่ยก็จะต้องระบุเพิ่มเติมในสัญญาชัดเจนว่าจะให้ออกงานอีเวนต์ให้ด้วยไหม
อืม
อืม
จะให้พกสินค้าด้วยไหมหรือว่าจะให้ทำกิจกรรมอะไรบ้างทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ
อ่า
จะระบุชัดเจน
อย่างนี้แสดงว่ารายละเอียดนี่คือต้องละเอียดแบบยิบเลยใช่ไหมคะงานอีเวนต์กี่ครั้งต่อปี
ใช่
ทำอะไรบ้าง
ออกสื่อต้อง
ถ่าย
ใช่ไหมคะ
มีแบบถ่ายรูปกี่
พกแบบนี้นะ
ค่ะ
รูปด้วยนะก็มีเหมือน
โอ้โห
โอ้ละเอียด
กันคือ
ค่ะ
มาก
คือหลายครั้งเนี่ยจะต้องระบุละเอียดอย่างนั้นนะคะแต่ว่าอย่างในกรณีที่นอกเหนือจากนั้นอย่างที่บอกก็ต้องมีการพูดคุยกันให้ชัดเจนใช่ไหมคะตกลงราคาการค่า
ค่ะ อืม
อ่า
จ้างเพิ่มเติมว่าจะต้องเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ว่าเราจะเห็นว่าอย่างที่บอกว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะอย่างปัญหาพวกนี้เขาบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นจากการสื่อสารนี่แหละคุณเป้บอกว่าหลายครั้งเนี่ยที่ผ่านการถ่ายทอดหลายขั้นตอนจากผู้จัดการบ้างไปจนถึงฝั่งของทางโฆษณาเองทีมงานเอง
ค่ะ
อืม
พอผ่านคนหลายๆคนเนี่ยมันก็ทำให้การสื่อสารเนี่ยผิดพลาดคลาดเคลื่อนอ่าแล้วก็เกิดความไม่เข้าใจกันแล้วก็กลายเป็นปัญหาอ่าไปฟังเสียงคุณเป้กันดูค่ะ
ค่ะ อ่าผิดพลาดได้ ค่ะ
เพราะว่าอย่างไปงานอีเวนต์อย่างเงี้ยถ้าเราบอกว่าเรา เพราะว่ามันก็เคยมีช่วงหนึ่งที่มันมีความซีเรียสเรื่องของการถือ product อะไรอย่างเงี้ยฮะ อืมเราก็เราเลี่ยงได้เราก็ไม่ถือฮะ ผมว่าน่าจะเข้าใจณเดชน์นะว่าถ้าเกิดว่า มันไม่ได้คุยมาอย่างเงี้ยเราจะให้ถือเพิ่มก็ แต่ว่าอาจจะต้องอาจจะต้องคุยกันให้ soft หน่อย <laughs> คุยกันให้เข้าใจง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยฮะผมว่ามันมันทุกอย่างมันแก้ไขกันได้แล้วโดยที่ โดยที่แต่ถ้าเกิดว่ามันผ่านหลายต่อมันจะเริ่มปวดหัวครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วงานโฆษณาเป็นงานที่ผ่านหลายต่อมากๆจากเรานักแสดง ผู้จัดการเรา เอเจนซี่เอเจนซี่ผ่าน เอ อี ของเอเจนซี่ไปคุยกับลูกค้า กี่ต่อแล้ววะ แล้วสารมันพังมากนะฮะสารมันก็จะพังตามเรื่องตามเราเราบอกเพื่อนเราห้าคนยังไม่คุยกันไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นปัญหามันคงจะเกิดขึ้นตรงนั้นมากกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวตัวคุยกันอ่ะมันเคลียร์กันได้อยู่แล้วผมว่าเออ
อ๋ออย่างโฆษณาหรือว่างานทั่วๆไปถ้าเกิดแบบเอ่องานที่เขาให้เราทำอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้เซ็นสัญญาบางทีมันชอบอาจจะมีเกินเลยบ้างอาจจะให้ทำเกินที่แบบว่ากำหนดไว้ตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยอันนี้ต้องมีการพูดคุยกันหรือว่าถ้าถ้าถ้าเป็นของวุ้นทำงานมานานแล้วอ่ะแล้วถ้าเกิดมันแบบมีอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่ไม่สบายใจเราก็ไม่ทำ เราก็อาจจะแบบเออถ้าเขาเพิ่มมาเราก็บอกเออเราสะดวกแค่ที่ตกลงอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบมีอะไรเพิ่มขึ้นมามันก็ต้องอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ตามหลักทั่วไปของนักแสดงอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่การพูดคุยกันนั่นแหละนะคะ แต่ว่านี่ฉันมีสถิตินะเรื่องของ
ค่ะ
อ่ะ
Post Post Today Post Today
ค่ะ
เขามีการสำรวจเอาไว้นะคะ เรื่องของงานโฆษณาของคุณณเดชน์นะคะ
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่ ห้า ปีเนี่ยแหละค่ะตั้งแต่ปี ห้าสอง จนถึงปัจจุบันเลยรู้ไหมตอนเริ่มต้นเนี่ยปี ห้าสองนะคุณณเดชน์มีโฆษณา
ยังไงคะ
สอง ชิ้น
อ่า
น้อยนะ
สอง ปีถัดจากนั้นเพิ่มขึ้นเป็น
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าชิ้น
โอ้โห
คุณ สอง ปีเพิ่มเพิ่มขึ้นแบบก้าว
กี่
ค่ะ
กระโดดเลย
เท่าเนี่ยค่ะ
ทีนี้พอปีที่ผ่านมาปี ห้าห้า นะคะ ก็เพิ่มลดลงลดลงเหลือยี่สิบสี่
อืม
ชิ้นแต่คุณรู้ไหมว่าค่าจ้างของคุณณเดชน์เนี่ยเท่าไหร่เออเดี๋ยวลืมบอกไปก่อนหน้านี้เนี่ยตอนตอน
ค่ะ
ยี่สิบห้า ชิ้นนะนะ
อ่า
อ่ะ
ค่าจ้างเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาท
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะเมื่อปีที่แล้วมี ยี่สิบสี่ ชิ้นค่าจ้างของคุณณเดชน์เนี่ยเจ็ดล้านถึงสิบล้านเลยนะ
ก็คือลดกี่ชิ้นก็ไม่สะเทือนแล้วล่ะ
อืม
ไม่สะเทือนแล้วล่ะ
เพราะว่างานลดแต่เงินมันขึ้นไง
เงินเพิ่ม
ใช่ก็คือเรื่องของความดังของคุณณเดชน์นี่แหละ
ค่ะ
แต่ทีนี้คือเราจะเห็นว่าพรีเซนเตอร์เมืองไทยเองเนี่ยก็จะมีหน้าซ้ำๆอยู่ไม่กี่คนเนาะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าก็จะนำเอาดาราหรือว่านักแสดงที่มีความนิยมนี่แหละ
อืม
แต่บางคนก็บอกเหมือนกันว่าการที่นำเอาดาราหรือว่านักแสดงที่มีความนิยมมาเนี่ยมันอาจ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
จะทำให้คนเนี่ยจำภาพของโฆษณาไม่ได้เพราะโฆษณาเยอะเหลือเกินนะคะ
อ่า
ก็เลยอาจจะทำให้จำได้แต่นักแสดงของตัวเองอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาก็คือต้องการอยากจะดึงให้แฟนคลับนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ยิ่งยิ่งคนไหนมีแฟนคลับเยอะๆใช่ไหมคะเอามาใช้เป็นพรีเซนเตอร์ก็อาจจะดึงคนใช้ที่เป็นเป็นแฟนคลับเหล่านี้นี่แหละ
ค่ะ อืม
อ่า
นะคะมามาใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเอาตรงๆเนี่ยณเดชน์เนี่ยขวัญใจดิฉันแต่ดิฉันเนี่ยจำไม่
ค่ะ อ่ะ ทั้ง
ค่ะยังไงคะ
ได้อะ
คุณกันดาคุณประกาศอย่างนี้ทั้งประเทศเลยนะเขาดูคุณอยู่อะสาวๆอ่ะ
ค่ะ
เป็นขวัญใจดิฉันเองดีแหละค่ะ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะคุณจำได้ไหมล่ะว่าณเดชน์โฆษณาอะไรบ้าง คือจำได้ไม่กี่ชิ้น
เยอะมากนะ
มันนิดๆหน่อยๆอ่ะที่ที่อยู่ในหัว
ไงใช่ไหมเราเราก็อ่า ด้วยเพราะว่าเ
ค่ะ
ค่ะ
พราะว่าโฆษณาเยอะนี่แหละนะคะ ก็เลยทำให้อาจจะจำไม่ได้อย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมาจดจำดาราแทนเนาะนัก
อืม
ใช
แสดงหรือว่าพรีเซนเตอร์แทน
่
อ๋อค่ะ
ทีนี้เราลองไปฟังความคิดเห็นของอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ค่ะ
ด้านโฆษณาแล้วก็การสื่อสารการตลาดกันนะคะ
อืม
ว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วการใช้พรีเซนเตอร์แบบนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงกันบ้างค่ะ
อ่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วระหว่างธุรกิจกับระหว่างความเป็นดาราเนี่ยก็ได้ได้เป็นการเขาเรียกน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ก็ต่างฝ่ายต่าง win-win ทั้งคู่ ถ้าถ้าสมมติตัวดาราเองเนี่ยได้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเยอะแน่นอนชื่อเสียงเขาก็จะตามมานะครับในขณะเดียวกันตัวตัวตัวแบรนด์เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ก็คือได้อย่างที่บอกว่าได้แฟนคลับ ได้กลุ่มคนที่ชอบดาราคนนี้เขาหวังผลด้วยว่าดาราคนนี้เมื่อชอบเอ่อเมื่อเอ่อกลุ่มแฟนคลับเนี่ยเมื่อชอบดาราคนนี้ก็หวังที่จะใช้ สินค้าแบรนด์นี้ด้วย นะฮะนี่คือความเชื่อมโยงที่ถ้ามองกันง่ายๆก็คือมันคือ win-win กันทั้งคู่ ก็จะจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ว่าต้องระวังไว้ก็คือว่าบางครั้งดาราเซเลบหรือกลุ่มคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ ดึงกลุ่มเป้าหมายได้อีกต่อไปในเชิงของการตลาด เพราะว่าณวันนี้หลาย ๆ ครั้งเวลาคนจะใช้สินค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็อาจจะใช้เพราะเพื่อนของเขา นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีโซเชียลมีเดียนะฮะสื่อสังคมที่บางทีอาจจะใช้เพราะกลุ่มเพื่อน ดาราอาจจะไม่ได้มีบทบาท เพราะคนยุคนี้ก็เขารู้ทันมากขึ้นว่าดาราอาจจะไม่ได้ใช้ Product นั้นจริงหรอก ไม่ได้ใช้สินค้าตัวนั้นไม่ได้ใช้บริการนั้นจริง ๆ เพียงแต่ว่า เห็นเป็นสีสันแค่นั้นเอง
ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับแหละว่าการใช้พรีเซนเตอร์ที่เป็นคนดังเนี่ยก็ทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักง่ายขึ้น
ค่ะ อืม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นวงกว้างมากขึ้น
อ่า
ค่ะ
ระยะเวลาก็สั้นขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องอย่างเนี้ยก็คือข้อตกลงอย่างที่
อืม
อืม
บอกว่ามีสัญญาเป็นตัวตั้งนะคะตัวพรีเซนเตอร์เองก็ทำตามที่ข้อกำหนดในสัญญา
ค่ะ
ในขณะที่ตัวสินค้าเองเนี่ยถ้าอยากได้อะไรเพิ่มก็ต้องบอก
ค่ะ
ต้องสื่อสารกันให้ดีค่ะ
ก็ต้องมีการพูดคุยกันอ่าใช่ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการของเราแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมได้สามช่องทางนะคะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า เจ็ด อีเมล artclub at thaipbs dot or dot th นะคะติดตามหน้าเพจ Facebook ของพวกเราค่ะพิมพ์ไทยบันเทิง Thai PBS นะคะวันนี้จะลาไปด้วยภาพของ Clive Burr ค่ะอดีตมือกลองของ Iron Maiden นะคะเสียชีวิตในวัย
ค่ะ
ห้าสิบหก ปีค่ะจากเรื่องของหลอดเลือดแข็งตัวนะคะ
ค่ะ
สำหรับวงนี้ค่ะปลุกกระแสเมทัลขึ้นมาได้นะคะโด่งดังไปทั่วอังกฤษแล้วก็โด่งดังเป็นทั่วโลกด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Riding through dust clouds and barren wastes, galloping hard on the plains, chasing the redskins back to their holes, fighting them at their own game. Murder for freedom, the stab in the back. Women and children are cowards attack. Run to the hills. Run for your life.